ฮัลโหล มารับฉันที่หน้าบริษัทด้วยนะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าก็ระวังด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เข้ามาได้
สวัสดีค่ะผู้จัดการ นี่เป็นอาหารที่คุณสั่งไว้ค่ะ
ทำไมมาช้าจังเนี่ย ฉันนั่งรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย มามามาช่างมันเถอะ เออ เธอ ฉันวานเธอฝากทิ้งขยะให้ฉันหน่อยสิ เต็มแล้วเนี่ย ขอบใจนะ เฮ้ย หายไปไหนอะ ทิ้งขยะแน่เลยอะ เดี๋ยวลองโทรหาแก๊ปดูสิ มีเบอร์หรือเปล่าเนี่ย เออ มีอยู่ที่พอดีเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล แก๊ปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เออคือเมื่อกี้เหมือนฉันเผลอเอาเอกสารสำคัญทิ้งลงในถังขยะ คุณช่วยดูให้ฉันหน่อยได้ไหมว่ามันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
เออแต่ว่าฉันทิ้งลงในถังขยะแล้วนะคะ
คุณก็ช่วยฉันหาดูแป๊บเดียวมันไม่ได้หรือไง มันจะเสียเวลาคุณไปสักเท่าไหร่กันเชียว
งั้นก็ได้ค่ะ
ฮัลโหล เป็นไงเจอไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฉันหาเอกสารของคุณเจอแล้วนะคะ เอ่อ คุณสะดวกลงมารับไหมคะ
เออ คุณช่วยเอาขึ้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหม คือตอนนี้ฉันทำงานยุ่งอยู่นะ นะนะนะคุณเอาขึ้นมาให้ฉันหน่อยนะ
เอ่อ ไม่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฉันยังมีออเดอร์ที่ต้องไปส่งให้ลูกค้าอีก
นี่คุณ คุณจะทำตามที่ฉันบอกไหม แค่นี้มันจะไปลำบากอะไร ถ้าคุณไม่ทำตามฉันนะ ฉันจะ complain คุณ
เอ่อ ได้ค่ะ
คุณคะ ฉันขอดูเอกสารนั้นหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ประธานโทรมา
ฮัลโหลผู้จัดการ
ค่ะท่านประธาน
เธอช่วยลงมาข้างล่างหน่อยได้ไหม พอดีฉันมีเรื่องจะให้เธอช่วยหน่อยน่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรีบลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
คุณคะ ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีฉันมีธุระสำคัญอยากจะคุยกับสาวสวยคนนี้หน่อยน่ะ เธอช่วยไปส่งของแทนเขาหน่อยแล้วก็แล้วกันนะ
อะไรนะคะ จะให้ดิฉันไปส่งของแทนเขา
ใช่ ทำไม งานเธอยุ่งมากจนไปส่งแทนเขาไม่ได้เลยเหรอ
เปล่าค่ะ ได้ค่ะท่านประธานเดี๋ยวดิฉันจะรีบไปส่งของให้เลยนะคะ คุณคะ ฉันขอเสื้อกับกระเป๋าคุณหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
อันนี้คือเอกสารของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ เธอเอาโทรศัพท์นี้ไปด้วยนะ เพราะว่ามันจำเป็นในการส่งของของเธอครั้งนี้ แล้วก็อย่าลืมส่งให้ตรงเวลาด้วยนะ ถ้าหากว่ามีลูกค้าร้องเรียนเข้ามาแล้วก็ ฉันจะหักเงินเดือนของเธอ เอาไปให้เขา
ได้ค่ะท่านประธาน
เอ่อ คุณมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ
ไม่มีหรอกค่ะ คุณรอตรงนี้ก็พอ
ท่านครับ เข้ามาถึงแล้วครับประธานครับ
เดี๋ยวเราค่อยไป คุณไปรอฉันในรถก่อนก็แล้วกันนะ
ครับ
อ๋อ ตึกไหนอะ ตึกหกชั้นสามห้อง สามศูนย์เจ็ด อยู่ตรงไหนเนี่ย มีลูกค้าโทรตามแล้วอะ ฮัลโหลค่ะลูกค้า ค่ะค่ะค่ะมาถึงแล้วค่ะลูกค้าแต่ตอนนี้ยังหาตึกไม่เจอเลยค่ะ ตอนนี้ อยู่เอ่อ อ๋อตึกสามค่ะ มันมันต้องไปทางไหนนะคะ เดินไปเลี้ยวซ้ายถัดไปอีก โอเคโอเคค่ะค่ะค่ะลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ ชั้นสามแล้วทำไมมันไม่มีลิฟต์เนี่ย โอ้ยถึงสักที ออเดอร์สองเจ็ดห้า มีโอเคโอเคครบละ
โอ๊ย ทำไมช้าจัง
ต้องต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอตัวก่อนนะคะ ท่านประธานคะ ดิฉันไปส่งออเดอร์ตามที่ท่านประธานบอก ครบทุกออเดอร์แล้วนะคะ
เป็นไงบ้างล่ะ เหนื่อยไหม
ไปส่งแค่ไม่กี่ออเดอร์ ขาล้าไปหมดเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ลูกค้าเร่งทุกออเดอร์เลยค่ะท่านประธาน แต่ยังดีนะคะที่ลูกค้าเขายังพอเข้าใจเลยไม่ได้บ่นอะไรมาก เออจะว่าไปเมื่อกี้ท่านประธานบอกว่ามีธุระไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมยังมายืนอยู่ตรงนี้อยู่ล่ะคะ
เรื่องนั้นเธอไม่ต้องสนใจหรอก แต่ระหว่างที่ฉันรอเธอเนี่ย ฉันได้คุยกับสาวสวยคนนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีใช้ได้คนหนึ่งเลยนะ ส่วนงานที่ฉันให้เธอไปทำน่ะ มันเป็นงานที่ไม่ตรงกับสายงานของเธอ มันเป็นงานที่เธอไม่ถนัด แล้วก็ทำออกมาได้ไม่ดี ฉะนั้น เธอก็เลยไม่พอใจกับงานงานนี้ใช่ไหม นั่นแหละ สิ่งสิ่งนั้นแหละ ที่ฉันอยากให้เธอได้เรียนรู้ ฉันอยากให้เธอได้เรียนรู้คุณค่าในทุกๆอาชีพ เธอจำบทเรียนในครั้งนี้ไว้ให้ดีๆกันแล้วกันนะ เพราะ คนเราอ่ะไม่ว่าจะอาชีพอะไรอ่ะก็มีเกียรติด้วยกันทั้งนั้น ตัวคุณเองอ่ะ ก็ไม่ควรที่จะหยิ่งทะนงตน ว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันสูงส่งเกินกว่างานของเขา จนคุณต้องทำกับเขาแบบนี้อ่ะ พอไม่ว่ายังไงอ่ะในทุกๆอาชีพอ่ะก็ล้วนได้รับค่าตอบแทนจากความพยายามและความทุ่มเทของงานเหล่านั้นเหมือนกัน ส่วนมันจะมากหรือน้อยนั่นอ่ะมันขึ้นอยู่กับ งานในอาชีพนั้นๆ ก็แค่นั้นเอง แล้ว ฉันก็คิดว่า ตัวคุณเองอะ ควรที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองสมัยนะ คุณควรที่จะเข้าใจ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นให้มากกว่านี้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันคิดว่า คุณก็ไม่เหมาะสมกับบริษัทนี้อีกต่อไป
เออท่านประธานคะ ดิฉันสำนึกผิดไปแล้วค่ะยกโทษให้ฉันด้วยได้ไหมคะ ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะว่าทุกอาชีพ มีคุณค่าและศักดิ์ศรีในตัวของมันเอง เราไม่ควรเอาความคิดของเรา ไปชี้วัด ความสูงต่ำของใครคนใดคนหนึ่ง ดิฉันสำนึกผิดไปแล้วจริงๆนะคะท่านประธานยกโทษให้ดิฉันด้วยนะคะ
ฉันว่าคำพูดเหล่านั้นน่ะ เธอไม่ควรเอามาพูดกับฉันนะ คนที่เธอควรจะพูดน่ะ ก็คือเขา ไม่ใช่ฉัน
คุณคะ เอ่อ นี่ค่ะโทรศัพท์ของคุณ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ดิฉันอาจจะทำอะไรไปโดยไม่คิดแล้วทำให้ผลกระทบที่ตามมามันทำร้ายจิตใจและลดคุณค่าในตัวของคุณ แต่ดิฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆนะคะคุณยกโทษให้ดิฉันด้วยได้ไหมคะ นะคะดิฉันผิดไปแล้วจริงๆดิฉันขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ได้ถือสาคุณหรอก ฉันเข้าใจ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะขอบคุณคุณจริงๆ
โอเค ในเมื่อเธอได้รับบทเรียนในครั้งนี้แล้วเธอก็กลับไปทำงานได้แล้วล่ะ แล้วก็จงจำไว้นะ ว่าอย่าทำแบบนี้อีก
เข้าใจแล้วค่ะท่านประธาน ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฉันอีกครั้ง คุณคะฉันคืนกระเป๋ากับเสื้อให้คุณค่ะ นี่เสื้อค่ะเปื้อนเหงื่อไปนิดนึง ต้องขอโทษคุณอีกครั้งด้วยนะคะ ท่านประธานคะดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ